สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซ้อตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเลยนะคะ ในช่องของซ้อลูซี่สล็อตซิ่งนั่นเอง มา วันนี้ซ้อจะพาทุกคนมาเล่นเกมในค่าย พี เอส ช่อง Slot My Bet กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้ซ้อจะพามาเล่นเกม ชื่อเกมว่าพลังสุดยอดนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นเกมพลังสุดยอดจริง ๆนะคะ จากค่าย พี เอส นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยซอจะมาเล่นเกมโดยลง bet เดิมพันไปที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะทุกคนแล้วก็หมุนตั้งเป็นอัตโนมัตินะคะ ให้เขาหมุนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้ซอจะไม่พูดอะไรเยอะมากนะคะ เพราะว่าให้ทุกคนเนี่ยดูกันเอาเองกันเลยนะคะ ว่าเกมพลังสุดยอดเนี่ยเขาสุดยอดจริง ๆนะคะ พูดน้อยๆ แต่ว่ากำไรเน้นๆนั่นเองนะคะสำหรับเกมพลังสุดยอด มาดูกันเลยนะว่าซอลูซี่จะพูดจริงหรือเปล่านะ ซึ่งเป็นเกมที่สุดยอดมากๆเลยนะ ในอีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ในค่ายเกม พี เอส นะคะ ซึ่งซอก็เล่นในช่อง Slot My Bet นั่นเองนะ ซึ่งเป็นช่องเกมสล็อตอันดับหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคน มา เราจะได้โบนัสกันหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้นะ ซึ่งวันนี้ก็เล่นกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในวันฝนตกแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะหยุดตกเมื่อไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็มานั่งเล่นเกมสล็อตในช่อง สล็อตอันดับหนึ่งกันนั่นเองมา เอ้ย โบนัสเมื่อกี้เกือบไปแล้วไงอ้าวโห นี่ไง ห้าพันนี่ไง บอกแล้วว่าเป็นเกมพลังสุดยอดจริง ๆ นะคะทุกคน ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ซ้อเนี่ยคือแตกตลอดเวลาเลยจริง ๆ นะคะ วันนี้เรามาหาเงินกันในเกมสล็อตในช่อง Slot My Bet กันนะ มา เราอยากรวยไปพร้อมๆซ้อลูซี่นี่ต้องมาดูซ้อลูซี่เล่นนะคะ ว่าจะลง trick bet เดิมพันไปที่เท่าไหร่ถึงจะแตกกันขนาดนี้นะ มาห้าพันกันไปเลยจุกๆเลยนะ วันนี้นะ โอ้โห ต้อนรับวันฝนตกได้ดีมากเลยนะคะ มา โอ้โห ปังมาก ห้าพันบาทนี่ถือว่า นานๆจะเจอแบบนี้สักทีนะทุกคน นี่ซ้อเพิ่งจะเจอเป็นครั้งแรกในเกมพลังสุดยอดเลยนะ โอ้โห มันจึ้งมาก ฉ่ำมาก อยากจะพูดแบบชัดๆเลยว่าช่อง Slot My Bet เนี่ย ค่าย พี เอส เนี่ยเขาแตกจริงแตกจังมากๆเลยนะคะ มา เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามว่าซอจะเล่นเกมอะไรในค่าย พี เอส ก็อยากให้ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละ